ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้เราหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับกลางดีกว่าเนาะ
อื ม โอ้ยเกิดมาตรงกลางแล้วขยับมาชิดๆกันได้ไหมคะ แหมข้างล่างอิจฉาใช่ไหมล่ะ นะคะเพิ่งเป็นครั้งแรกที่ได้เจอคุณรอนในเป็นการส่วนตัวแอบติดตามอยู่นะตอนนั้นก็กดอย่างเลยนะส่ง
อ๋อครับ
เอส เอ็ม เอส ไง
ขอบคุณมากครับ
นะคะเอาเงินมาคืนด้วยนะคะที่ส่งไป
โหนะ เดี๋ยวไปทวงไปทวงกับแฟนคลับที่ถือป้ายรอข้างล่างแล้วกันนะ
จริงหรือเปล่าคะเอามาคนละยี่สิบอย่างนี้
แฟนคลับบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะนิดนึงนะวันนี้คุณรอนเคยมาที่นี่ไหมคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช
บ่อยมากครับผม
จริงป่ะคะ
บ่อยมากๆเพราะว่าผมมีโอกาสมาทำงานที่เนี่ยบ่อยมากๆครับผมมาร้องเพลงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่นี่
อ๋อ
ใช่ก็เลยจะมีโอกาสมาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชบ่อยมากๆครับ
อืมทีนี้เด็กเด็กแถวนี้แน่ๆเลยนะคะนี่จริงๆแล้วแว้นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ แหวนอยู่ข้างหลังนะครับเรียบชายหาดเนี่ย
เลือดใจหานี่รู้หมดนะทุกซอกทุกมุมอะไรอยู่ตรงไหนนะคุณรอนบอกว่าเรียบร้อยไปมาทุกที่หมดแล้วนะ
ครับผม
วันนี้ค่ะต้องบอกนิดหนึ่งว่าทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชมีกระเป๋าสวยๆมาให้รอนแจกแฟนคลับด้วย
อ่า จริงเหรอครับผม
ถูกต้องแล้วค่ะเอามาเลยนะคะ
อ๋อ เป็นถุงเป็นกระเป๋าถุงผ้าใช่ไหมครับ
อันนี้เก็บแจกคนนี้ค่ะ
อ่าไม่ใช่
เอาไม่ใช่นะ
ถุงผ้านะครับ
มีถุงผ้าสวยๆนะคะมาแจกกันสีฟ้าสดใสเลย
อ่า ครับ ใช่นะกำลังกำลังอินเทรนด์นะช่วงนี้นะโลกร้อนมีถุงผ้าอ่ามาแจกกันด้วยนะครับ
เขาบอกว่า ถูกต้องนะคะรักร้อนก็รักโลกด้วยนี่ อยากจะได้แฟนคลับคนไหนที่มีรูปถ่ายคู่กับคุณรอนเนี่ยเอาหลักฐานมาให้เราดูแล้วขึ้นมาบนเวทีเดี๋ยวนี้เลย
มีเป้ามากี่กี่คนครับผมสักกี่คนดีสักห้าท่านนะครับผมอ่ะ
มาค่ะขอสัก ห้าท่านห้าท่านก่อนเลยค่ะ ต้องมีหลักฐานนะ
อะไรนะครับ
อะไรคะ
อะไรนะโอ้โห
พี่คะตีลังกาขึ้นมาแล้วบนเวทีเลยค่ะ
บนเวที บนเวทีดีกว่าครับเชิญบนเวทีเลยนะครับนะ
ขึ้นบนเวทีเลยค่ะเดี๋ยวทีมงาน
มาเลย ขึ้นมาเวทีเลยครับผมเชิญเลยนะครับผมมามา ห้าท่านนะครับผมได้กระเป๋าถุงผ้าสวยๆนะครับจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชไปเลยนะครับมา
ได้หมดนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณคุณหน้าเดิมๆกันหมดนะตอนนี้อ่ะ
โอ้โหนะเดี๋ยวนะคะ
อะไรนะครับ
ขอ ขอเอามา
ทำไมครับ
ให้แบ่งปันกันชมนิดนึงค่ะคุณรอง
ทำไม หันหลังถ่ายด้วยนะ
อันนี้คือ
เปรี้ยวมากจริงๆนะ
ไม่ต้องการเปิดเผยว่าฉันเป็นใครนะคะ คือต้องการเน้นรูปคุณรอนอย่างเดียว
โอเคอันนี้สังเกตนะครับผมว่านี่คือคนเนี้ยคนขวามือเนี่ยเป็นรูปผมนะแต่คนซ้ายมือเนี่ยหันหลังแล้วทำท่านี้
คนซ้ายมือคือใครคะ เดี๋ยวนี้พี่เชิญอ่ะห้อมล้อมคุณรอมได้เลยนะคะ
ห้อมล้อมห้อมล้อมห้อมล้อมนะครับอ่ะ
ห้อมล้อมได้ห้ามลูบห้ามคลำนะคะอย่าทำอะไรคุณรอนเด็ดขาดนะอ่ะเดี๋ยวขอดูหลักฐานนี่คนต่อไปก่อน
อ่าคนนี้
ฝั่งนี้บ้างนะคะ
พี่หน่องนะครับเรียบร้อยไปแล้วไปป้าหนุ่ยนะอ่ะไหน
นี่จำชื่อกันได้ด้วยนะคะ
โอเคโอเคไหมครับ
โอเคค่ะเหมือนจะเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือเปล่าคะอันนี้
โอเคเรียบร้อยของป้าหนุ่ยเรียบร้อยนะครับของนะครับ
ขอดูของคุณพี่คนนี้บ้างดีกว่าค่ะ
อ่ะ มาดู อ่ะของน้าแอดเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับคือตอนนี้นี่คือไล่หาในแกลเลอรี่เลยว่ารูปคู่รูปคู่อยู่ไหนนะเพราะว่าตอน
มีแต่รูปเดียว
ที่เธอรูปเดียว
เดี๋ยวนะคะตอนนี้มือสั่นอยู่นะคะตึ๊ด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 
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวให้คนอื่นเดี๋ยวให้นะแอดหาไปก่อนนะมาคนต่อไปกันก่อนดีกว่า
อ่ะ ให้เวลาหาก่อนอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
อ่ะ อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
อืมอันนี้ถ่ายที่ไหนคะ
ที่ไหน
ที่ไหนคะ อย่าค่ะอย่าถือโอกาสนี้ใกล้ชิดแนบเนื้อนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับอันนี้มันรูปคู่มาริโอนะครับไม่ใช่คู่รอนนะครับ
โดนโดนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ผิดคิวค่ะพี่คะผิดคิวนี่นะ พี่คะอย่าจับสิคะอย่าจับ
อันนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้นะ
พยายามนะคะจับแขนคุณรอน
เดี๋ยวให้นะแอดหารูปไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่ามาที่ป้าผู้นะ
ตอนนี้พี่แอดของเรานะเขินลงเป็น
อ่ะ
นอนกับพื้น
โอเคนะครับผมอันนี้
อ่าของคุณพี่คนนี้
ของป้าผู้อ่าเรียบร้อย
โอเคค่ะไม่ผิดตัวนะคะไม่ใช่คนอื่นนะ
เอาผิดตัว โอเคมาถึงที่พี่ป๊อกนะครับมา
อ่ะ
โอ้โห อยู่ในกระเป๋าตังค์รูปเบลอเลยทีเดียว
พี่คะปกติก็มีแต่ว่าเก็บรูปฟงรูปแฟนรูปอะไรอย่างนี้ไว้เนี่ย อ๋อรูปแฟนอยู่อีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะ
ขอแอบอยู่รูปแฟนแอบอยู่หลังรูปรอนนะครับ
แอบ ขอโทษ แฟนสมควรน้อยใจอย่างแรงค่ะอยู่ด้านหลังรูปคุณรอนนะคะ
มาครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวก่อนครับตอนนี้เนี่ยสี่ท่านเนี่ยมีรูปคู่รอนไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคน ที่หารูปมากลายเป็นคู่ลูกว่านไฉแต่ก็เห็นคู่ว่านไฉคู่มาริโอ
มีแต่ คุณพี่แอดคะ
คู่คนอื่น
คุณพี่แอดคะ เราให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งนะคะเปิดมามีคนอื่นทั้งนั้นเลยคุณรอนอยู่ที่ไหนไม่ทราบ คุณคุณรอนบอกว่า
อ่ะอ่ะ
จะร้องไห้เลยนะคะตอนนี้คุณรอนเรา
ถือว่าถือว่าตอนนี้นะแอดถือว่าแบบนะแอดเป็นคนที่แบบว่ามีสปิริตมากแล้วกันเพราะว่าแต่รูปนี่คือมีรูปรอยหมดเลยเอาเป็นว่าให้แล้วกันนะได้ไหม
เอาอันนี้ค่ะเจอแล้วเจอแล้วค่ะ
ไหนไหน เจอยังครับ
เจอแล้วค่ะ
อ่าเจอแล้ว
นี่ค่ะ
โอเค
นึกนึกว่าจะไม่มีแล้วนะวันนี้เจอแต่รูปมีใครคะมีรูป หาหารูปอย่างเดียวไม่พอนะศีรษะพยายามเอียงไปทางคุณรอน
อ่า
อาแจกกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวขออนุญาต
อ่าครับผมนะครับ
ให้คุณรอนช่วยกีตาร์นิดนึงนะคะ
โอเคได้ได้เดี๋ยวแจกนะครับ โอเคเอานี้นะครับ
เอาเอามีให้นะคะโอเคค่ะ
เอานี้ที่ผมแจกทีละคนเลยดีกว่านะครับรูปที่พี่หน่องก่อนนะโอเคอ่ะ
ท่านแรกเลยอ่ะตากล้องมีไหมคะอ่ะเอาตากล้องเอารูปที่เอากล้องที่คอค่ะถ่ายตัวเองเดี๋ยวนี้ค่ะ
มีคนถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมมามามา
คราวนี้ห้ามหันหลังแล้วนะคะห้ามหันหลังนะคะอ่ะ โอ้นี่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
มีจุดพลุฉลองด้วย
ทำไมครับ
อ่าตากล้องเราถ่ายนิดนึงนะคะเก็บภาพไว้
ขอบคุณมากครับ
แต่ละคนที่เขาเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะคือหยิบรูปที่ถ่ายคู่คุณรอนขึ้นมาแล้วจะมีเพียงท่านเดียวเท่านั้นแหละค่ะ หาช้าไม่ว่านะพยายามสโลว์ซบอย่างเดียวเลยนะคะ ถือเป็นโอกาสเด็ดเลยใช่ไหมคะพี่แอดแหม อ้าวขอบคุณทุกท่านมากเลยนะอ่ะท่านสุดท้ายนะคะ โอเคค่ะ ถ่ายกันถ่ายดูเลยมีกวักเลยนะคะช้านะช้า อย่าเดี๋ยวหงุดหงิดขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนกับคุณรอน
ขอบคุณมากนะครับผม ครับขอบคุณขอบคุณทุกทั้งห้าท่านด้วยนะครับผม
วันนี้จะจำคุณพี่แอดไปอีกนานเลยนะคะคุณรอนบอก
ใช่
เรียกว่าประทับใจเนี่ยในความพยายามที่เฟ้นหามือกดใหญ่เลยนะเราสองคนก็กดดันพี่เขา
ใช่กดดันเลยกดดันอยู่ข้างๆเลย
อ่ะนิดนึงแล้วกันนะคะก่อนที่จะให้คุณรอนไปพักแล้วไปเจออีกหนุ่ม
ครับผม
อีกหนุ่มหนึ่งด้วยแหมอันนี้ก็แฟนคลับชอบมาเลยค่ะเอฟชอบทุกคนนะคะ
ใช่ ครับ
ให้คุณรอนฝากนิดนึงตอนนี้อวยพรแฟนคลับก่อนละกันใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ
ได้ได้เลยครับผมครับก็สำหรับเหมือนที่พูดไปตอนต้นนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยใกล้เทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปปีใหม่กำลังจะมาแล้วนะก็ให้เริ่มสิ่งที่ดีกับปีใหม่นะครับสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยที่ผ่านมาในปีที่แล้วเนี่ยก็ทิ้งมันไว้แล้วกันถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ปีใหม่จะมีสิ่งที่ดีรอพวกเราอยู่แน่นอนนะครับผมยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ Happy New Year ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวให้คุณรอนไปพักสักครู่นึงค่ะ
ได้ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ สิ่งที่อะไรไม่ดีไม่ดีก็ฝากไว้เนี่ยแต่ยังไงก็ฝากคุณรอนไว้ในใจว่าฝากไว้อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะตอนนี้นะอีกหนึ่งหนุ่มของเรานะคะหนุ่ม